สุ D-Max Space Cab V Cross Turbo ปี 2019 4x4 คันนี้ที่อยู่ด้านหลัง จะขึ้นเขาลงห้วยก็ตอบโจทย์จะไปสันเขื่อนหรือแก่งกรุง ให้เร็วให้ไว เพราะว่ารถแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ มีแค่คันเดียวรีบโทรมาได้เลย รีบดูคลิปนี้ให้จบนะคะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของ Isuzu D-Max สายลุยไม่ควรพลาดบอกเลยว่าคันนี้เป็น 4x4 และที่สำคัญปี 2019 459,000 บาท จะขึ้นเขาลงห้วยข้ามคลองตอบโจทย์มาก ๆสำหรับรุ่นนี้ เป็นรถของหน่วยงานราชการที่เราได้มาไม่เพียง 40,000 เท่านั้น บอกเลยว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการจะไปกางเต็นท์หรือว่าข้ามคลองที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ช่วงล่างจัดเต็มแล้วก็ความสูงของช่วงล่างกับพื้นมีความห่างเยอะมากนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยนี่ จะขึ้นเขื่อนหรือไปแก่งกรุงบอกเลยว่า รีบๆจับจองกันมาได้เลยสำหรับคันนี้ เป็นปี 2019 459,000 บาท เราแต่งล้อใหม่ให้เลยนี่ ใส่กันใหม่ๆไปเลย ของแต่งคันนี้ได้ครบไม่ว่าจะเป็นหูลากจูงกันชนท้าย หรือว่าด้านหน้านะคะ กันชนหน้า รถเข้าใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดสำหรับใครที่สนใจสายออฟโรดสายลุยคันนี้ เป็นรถหน่วยงานบอกเลยว่าใช้งานน้อย รีบทักทายกันมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0945989256 นะคะ